ฉันจะฟ้องนะคะ จะมาถ่ายไม่ได้
ถ่ายตัวเองปะ จะมายุ่งทำไม อร่อยไหม
กินไหมครับ ไม่กินเลยครับ อะไรไหมครับ
กินกาแฟก่อนมันจะได้ตื่น
วันนี้กินไปสามแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปแซกโซโฟนนะครับ จากมิดทาวน์แถวนั้นมันเรียกว่าอะไรไม่รู้
มิสซิ
มิสซิรี
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอะไรคะมิดทาวน์ ทาวน์แปลว่าเมือง มิดแปลว่าเงียบ
โอ้ยไอพวกคนอีสาน
มิดทาวน์
ไอพวกคนอีสาน ต้องถ่ายบรรยากาศรอบข้างกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เชื่อมากรุงเทพ
เด้อ BTS
ใช่ไหม BTS
BTS อย่าลืม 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 subscribe ช่อง